เปิดโพสต์แรกน้องแพร BABYMONSTER จับตาลุ้นเดบิวต์ค่าย YG ยืนยันแล้วว่าเด็กฝึก BABYMONSTER จะไม่ได้เดบิวต์ด้วยสมาชิก 7 คนโดยจะถูกคัดออก 2 คน ซึ่งจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ เวลา 4 ทุ่มไทย ซึ่งเป็นทราบกันดีว่า 2 ใน 7 สาว BABYMONSTER นั้นมีเด็กไทยอยู่ด้วยนั่นก็คือ น้องแพร ภริตา PHARITA และน้องแคนนี่ชิกิต้า CHIQUITA ล่าสุดคุณแม่น้องแพรโพสต์ IG ฝากคำขอบคุณมาถึงทุกคนที่รักและ support ซึ่งมีใจความว่า สวัสดีค่ะทุกคน หนูอยากขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่ support พวกเรามาตั้งแต่เริ่ม มันเกินจริงสำหรับพวกเรามากๆ ค่ะที่ได้รับความรักมากมายจากผู้คนทั่วโลก พวกเราหวังว่าคุณจะพร้อมสำหรับการเดบิวต์ของพวกเรา และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรักพวกคุณนะคะ โดยคุณแม่เขียนแคปชั่นว่า คุณแม่และน้องขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและให้กำลังใจน้องแพร น้องสู้เต็มที่ยังคงดูแลรักษากันอย่างต่อเนื่องค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแพรกันด้วยนะคะ